สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีโอกาสดีๆครับได้มาตลาดงัวของไอ้อำเภอเดชอุดมครับ ตลาดซบเซาครับแต่ว่ามันก็ ไอ้ตลาดใหญ่เขาปิดเบิดเหลือตลาดน้อยนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งงัวงามนะครับผม ไป โอเคครับผมนี่ครับเจ้าของตลาดแล้วครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งไอ้คู่แรกกันนะครับเนาะ ไอ้ตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไอ้ตัวนี้เป็นอันเป็นคู่หรือเปล่าครับเรื่องใดเนี่ย
ครับแม่ลูกครับแยกกันเลยครับ
โอ้ตัวนี้แม่แม่ลูกเนาะครับ นี่ครับแม่ลูกครับเรื่องนะครับเรื่องคู่นี้เด้อคู่แม่ลูกเนี่ย <laughs> เขาไกลบ่ได้อย่ามันส้นไหม นี่ครับเบิ่งงามๆตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ
สี่หมื่นหกพันห้า
โอ้ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบหกนะครับค่อยเดี๋ยวผมใส่เบอร์
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เนาะ เดี๋ยวไอ้จะให้ เบอร์มาติดต่อเด้อครับเด้อทุกตัวที่ที่ลงมานี่จะมีเบอร์ติดต่อให้โทรเข้ามาหาเราโดยตรงด้วยครับ บ่ต้องผ่านผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีเบอร์ให้ด้วย โอเคคู่นี้เลยครับให้เบิ่งคู่ใหม่นะครับผม
เอาไปหน่อยเรื่องยังไงก่อน
เอาตัวไหนก็ได้ครับ อุ้ย
แม่ลูกครับ
ตัวนี้ไม่ลูกเนาะ นี่ครับให้เบิ่งชัดๆด้วยครับแม่ลูกคู่นี้ นี่ครับงามแฮงครับ
สี่หมื่นหกพันห้าครับ
สี่หมื่นหกพันห้า โอ้ครับเบิ่งเด้อครับนี่ตัวบางงามนี่เป็นกี่หายเด้อครับเบิ่งเด้อ หาไหนได้เลยนี่ครับ
หาครับ
ราคางามแฮงครับผม
งวดลูกแรกครับ
ลูกแรงเนาะ งามงามคู่นี้งามไหม งามไหมครับ นี่ครับเบิ่งเด้อ
ห้าหมื่นหกพันเลยครับ
ฮะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น ตัวตัวเจ้าก่อนเนี่ย
ตอนนั้นมันกลุ่มมันครับ
ตัวบน
ครับตอนนั้นสี่หมื่นหก
สี่หกตัวนี้ห้าหมื่นหกโอเคครับ
ห้าหมื่นหกครับ
สีลงให้
ว่าตัวกันข้างนั้น
<laughs> คู่ได้
มาเป็นแม่ลูกตรงนี้ครับ
นำไปเบิ่งแม่ลูกนั่นนะครับเด้อ บ่สนตรงหัวคือบ่สนพูดดี อย่างอู้ตัวนี้คู่คู่นี้งามไหม คู่นี้งาม
ตัวนี้เจ็ดหมื่นสองครับ
ตัวนี้เจ็ดสองเนาะ
ลูกแม่ครับลูกแม่
คู่เลยเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมเบิ่งนะครับเด้องามแม่งตัวนี้ ตัวนี้เจ๋งเลยถือว่าเจ๋งเลยครับตัวนี้ งามมากงามมาก แจ่ม เจ็ดสองครับงามงาม
น้อยๆครับใช่กระโดนเฮาหมื่นหกพันห้า
ตัวนี้ไทยกระโดน หมื่นหกพันห้า
ครับแม่สาวหน่อย
แม่สาวน้อย ความสูงมันเมตรกว่านี่แหละเมตรถึงนี้ครับไทยกระโดน ผลกับสีโตด้วยครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้
แม่แยกลูกครับสามหมื่นห้า
แม่แยกลูก
ตัวนี้กำลังใจแยกลูกไปแล้วสองหมื่นห้า
อ๋อ ตามนี้นะครับเด้อตัวนั้นนั่งงามผมว่าตัวนั้น ปุ๊บโอ้โหเนี่ยเด็ด เด็ดสองตัวนี่เด็ด
มีหาหมื่นครับ
ตัวนั้นห้าหมื่น
ครับแม่ลูกแปดหมื่นหาครับ
แม่ลูกแปดหมื่นห้าโอ้โหตัวนี้งาม งามงามตัวนี้งามแบบใหญ่เลยนี่ครับผม
แม่พร้อมสมครับ
สุดยอดเลยตัวตัวตัวนี้เด็ดเด็ดเด็ดเลยเนี่ย ให้พอผสมครับผม งามแม่ตัวนี้งามแม่ เจ๋งเลยตัวนี้โคตรเจ๋งเลย นี่ครับเบิ่งชัดๆด้วยครับสุดท้ายเบิ่งชัดๆเลย
แดงดำครับแต่ลูกออกมาเป็นแดงเข้มครับ
โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์ให้ด้วยครับเด้อติดต่อเราเลยไปจากใดหลายตัวเลย งามงาม ไอ้ตัวบุญตัวใดก็เงิน
ใช่ครับ
นั่นนั่น
กระปูห้องขั้นแยกลูกสามหมื่นหาครับ
โอ้สามหมื่นห้าแต่ตัวมันเลย
เฉพาะมัน
นี่ครับ งามตัวนี้งามตัวงามเนี่ย งามมากครับตัวนี้ เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งชัดๆเลย
แม่ไงครับ
ตัวนี้งามไหมเด็ดเลยไหม เจ๋งแห่งตัวนี้ครับ ชอบตัวนี้มาก ครับผม ตัวนี้เจ๋งกันเลย ครับผม เจ๋งเลย ทบุญครับ
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้า อันนี้ <laughs> หน่วยเยอะคือจะหัก
ต่อรองได้นิดหน่อยครับเพราะว่างัวบ้านเฮาครับ
อืม
มันบ่ไกลกับยัง คุยกันครับ
อืม เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้เบิ่งครับผมเบอร์โทรยังเนาะ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์
ห้าเจ็ดสองครับ
ห้าเจ็ดสองไอ้นี่ส่งให้ส่งพร้อมส่งน้ำบางครั้งกันบ่ครับ
แมนครับ
นี่ครับรถรถจะมีรถส่งไหนด้วยครับเด้อ
ทีมงานตรงไหนราคาคุยกันได้ครับผม
ค่าคุยกันได้ บ่แพงถ้าจะคิดผมจะเบิ่งมาเนี่ยว่า เด็ดๆทั้งนั้นครับลองโทรเข้ามาถามเราเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่าผม ไอ้สิบ่เอาอิหยังเลยนะว่าเป็นไอ้เบอร์ตรงโดยตรงนะครับบ่ต้องโทรหาหาผมนะครับ <laughs> ผมจะให้เบอร์ตรงนี้โทรเข้ามาเลยครับว่ามันบ่ยากบ่ยากครับ
ตลาดบ้านเฮาครับบ่แม่นตลาดดอกแรกเปลี่ยนงัวกันซื่อๆเนี่ย
แม่นตลาดบ่แม่นตลาดนอกจากใหญ่นะครับคือเป็นตลาดบ้านๆเฮาครับ
ชาวบ้านนำมาขายครับ
อืมชาวบ้านนำมาปล่อยให้หมดครับนี่ครับ งัวเต็มเลยสนใจได้ก็ ตั้งกันนี่นะ ไอ้มีตัวไหนนำเสนออีกบ่จักโตสองโตปะ มีตัวไหนนำเสนออีกบ่จักสองโตเบิ่ง
เป็นงัวเนื้อครับ
ก่อนจะ มีงัวเนื้อ
สองหมื่นสามพันครับ
สองหมื่นสามพัน สื่อใส่บุญได้เลยเนี่ย สองหมื่นสามพัน บักขาวพุ่นเนี่ยพูนจังไหน
สีขาวครับ ขาวหมื่นหกพันห้าครับ
หมื่นหกพันห้านะครับ เบิ่งบักขาวตัวนี้ครับผม โอ้ยบไดีง่วนหน่อยตัวนี้ นี่ครับ บักขาวนี่เขาเจ๊งเติบหมื่นหก
ตัวนี้สองหมื่น หกพันห้า
ตัวนี้สองหมื่นหกพันห้า นี่ครับผมถ่ายเบิ่งเรื่อยกันสนใจได้ก็แคปแคปรูปเด้อครับเด้อแคปแล้ว ไอ้อันนี้ส่งให้เด้อผมจะเอาไอ้ เฟซบุ๊ก ให้นำเพราะว่าบางคนอาจจะทักจากเบิ่งรูป
หมื่นหกครับ
หลายๆ อันนี้ หมื่นหก ครับ อืม นี่ครับผม
หมื่นสามพันห้าครับ
หมื่นสามครับตัวเนี้ย ตัวนี้อยู่ที่หมื่นสามนะครับ ครับผม หมื่นสามนะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้ขายแล้วบ่แนะนำหรอกครับเพราะเพิ่นพาไปส่งเพิ่น
โอเค โอ้ตัวนี้ตัวนี้ขายแล้วบ่เนี่ย
ครับที่มีหาขายแล้ว
โอ้ตัวนี้สี่หมื่นคือว่าขายส่งรอส่งครับตัวนี้
รถตรงครับ
งามงาม เออบางทีเขาได้แล้วเนี่ย
ขายแล้ว
บักใหญ่นะเนี่ยมันตัวหน่อยด้วยครับ
รอส่งรอส่ง
ตัวนี้รอส่ง
มันสิติดหางมันน้อยเดียว
เฮ้ยตรงนั้น
ก็ได้เลยราคานี่ครับ
งามเลยนี่
งามสีให้ครับเครื่อง
คุณเดี๋ยวค่าเดียวหนึ่งผ้าเดียวนี่นี่เออเอาไปคุณแป๊บเดียวเนี่ยกำไรแล้วเนี่ย เออ
ใครต้องการมาเถิกหน่อยคุณครับ ตัวละหมื่นห้า มันก็บอกนะ
กับบักกัน
มอนั่น
คุณนะคุณนะ
แมนครับตัวละร้อนเพราะแมนขายไป
โอเค
ไม่ได้ดี
อืม
แต่การลด สามหมื่นสองตัว
สองสองตัวนึงป่ะ
ครับ
สองตัวได้สามหมื่นโอ้
ครับ ตัวตัวผู้
อืม โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ไอ้ป้าเบิงอยู่แค่นี้ครับ คันไผต้องการก็เดี๋ยวโทรมาหาเราโดยตรงนะครับเดี๋ยวจะมีเฟซทีมเฟซไว้นำเผื่อบางคนอยากทักไปเห็นรูป ไอ้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าชอบด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับผมสำหรับไอ้คนกดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับจะไปเบิ่งง่วงสถานที่ต่างๆไปต้องการงัวหรือไปต้องการหญ้ามีหมดครับผม <laughs> โอเคครับผมรอบนี้ก็แค่นี้ครับผม